สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีเลขเด่น ปริศนากระดาษปกแดงมาฝากนะคะ แล้วก็มีปริศนาเริงสารแล้วก็ เลขเด่นเลขดัง หลายสำนักมาฝาก FC นะคะ ส่วนท่านใดที่ ขอ หนังสือเกี่ยวกับตัวเลขหรือใบเรียงเบอร์นั้น บางอย่างที่นานาหาให้ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่า เท่าที่มีนั่นแหละค่ะ มาดูปริศนากระดาษปกแดงกันนะคะ หอยทากสามสหาย คลานหาแหล่งน้ำ ตัวหนึ่งกลับใจหันกลับ ปริศนาก็มีอยู่ว่ามีหอยทากอยู่สามตัว คลานหาแหล่งน้ำนะคะ แต่ตัวหนึ่งนั้นกลับใจหันหลังกลับ ให้นานาแปลก็ บางคนเขาก็จะแปลเลขหอยนี่อาจจะเป็น5หรือเป็น6อย่างนี้ แต่ให้นานาแปลก็แปลง่ายๆนะคะ หอย3ตัวก็3อยู่แล้วก็ตีเป็น30เพราะว่า งวดนี้นานาชอบเลข30มากๆนะคะ ตัวหนึ่งหันหลังกลับ นานาคิดว่าเลข30นี่น่าจะกลับมา แล้วก็จะแปลให้ก็มีดังนี้แหละก็มี530 630หรือว่า350 2ตัวก็มี63 53 60 50แล้วก็เน้นๆไปที่เลข30กับ03นะคะ เพราะว่านานาคิดว่า30นี่น่าจะมางวดเนี้ยเพราะฝันเกี่ยวกับเลขนี้3คืนติดๆไม่รู้ว่าจะมาไม่มาก็ให้ FC พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ก็มีเลขเด่นประจำวันก็มี931นะคะวันอังคาร แล้วก็เลขเด่นก็มีตามนี้นะคะ จับคู่ให้ถ้าใครชอบก็จัดไป นานาจะไม่แปลให้เลขหลายตัวนะคะ ตัวเดียวโดดๆก็มีเลข6นะคะ เลขเด่น6กับ3นะคะรอง1ต่อไปจะเป็นเลขเด่นของเจฟองเบียร์นะคะ เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้งวดวันที่ 16 เดือน 4 นี้ก็ให้เลขเด่นที่ 0 นะคะ จับคู่ให้ก็มี 01 03 09 นะคะ เม็ดเดียวที่ 05 3 ตัวก็คือ 705 307 แล้วก็ 809 นะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์ แล้วก็อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ใช้ได้ทุกงวด ทุกปีพศสำหรับวันอังคารนะคะ มี 30 มี 59 มี 60 มี 53 มี 27 68 71 57 81 07 58 แล้วก็ 79 นะคะ แล้วก็มีเลขเด่นหลายสำนักนะคะ อันนี้ก็ดังในอินเทอร์เน็ตนะคะ ชุดเต็มก็จะมีเลขเด่น 930 603 730 907 840 361 ล่างให้ 31 51 แล้วก็ 61 นะคะ ลาภผลพูนทวีก็ให้เลขเด่นมา 2 5 แล้วก็ 9 นะคะ จับคู่ให้ก็มี 2 ตัวมีอยู่ 9 หาง 9 ชุดนะคะ มีปริศนาแม่ตะเคียนให้โชคด้วยนะคะ ปริศนาก็มีอยู่ว่า หงส์กับปลา3ตัวตายขึ้นบน ช้าง6หัว ลงล่างตาย ช้าง6หัวนี่ หงส์กับปลาก็น่าจะเป็น6 6 8 6 8 680 หรือเปล่านะคะ แล้วก็ช้าง6หัวเนี่ยก็ช้างก็เป็น4อาจจะเป็น46ช้างเพราะมันมี4ขาอาจจะเป็น46ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเลขที่ปริศนาที่เขาให้มานะคะ ถ้าใครชอบก็พิจารณาเป็นแนวทาง อันนี้เป็นเลขของไอ้ไข่นะคะ รางวัลที่1ให้295นะคะ2ตัวก็คือ29 25แล้วก็95ค่ะ ทายาทรัฐบาล 16 เมษายน ให้เด่น 5 กับ 9 นะคะ ฟันตัวเดียวที่เลข 9 นะคะ 592 3 ตัว 2 ตัวก็คือให้ 52 92 แล้วก็ 95 แล้วก็ที่น่าจะมาก็คือ 19 กับ 05 นะคะ อันนี้เป็นของแอดเสือน้อย ก็เลขเด่นก็มีอยู่เยอะนะคะ ให้ FC ดูเอานะคะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ บ้านไผ่เมืองพลนี่ก็เข้าบ่อยนะคะ ก็ให้เลขเด่นมา 4 6 4 7 5 6 5 7 8 6 8 7 9 6 แล้วก็ 97 นะคะ แต่เลขในนี้นานาชอบเลข 46 นะคะงวดนี้ 46 กับ 56 เนี่ยไม่รู้จะมาหรือเปล่า อันนี้เป็นปริศนาเริงสารนะคะ พ่อปู่สวัสดีปีใหม่ไทย นี่พ่อปู่สวัสดีปีใหม่ไทยก็คือมีคนอยู่3คนนะคะ ปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์ของเราก็เป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะ แต่เลขในปริศนานั้นมีเลข 12 แล้วก็เห็นเป็น 929 มองอีกมุมหนึ่งมองดีๆก็จะเห็นเป็น 961 นะคะ 961 หรือว่า 967 นะคะ โอเคค่ะ จบคลิปนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ